สวัสดีครับผมนะฮะมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผม ทุกคนเล่นแต่พวกสล็อตนะครับผม วันนี้ฮะบังจะแหวกแนว เล่นเกมพวกนี้ให้ดูครับป๊อกเด้งบาคาร่าเสือมังกรแบบนี้จัดเสือมังกรไปก่อนไป เล่นยังไงให้บวก เดี๋ยวรู้จักครับผม เสือมังกรบาคาร่าเขาเล่นไม่กี่ไม้เขาต้องเลิกนะฮะ เล่นแล้วต้อง ว่าไงอะ ต้องเลิกอะ ต้องเลิก อ่ะ อ่ะ ที่มังกรชนะว่ะ ไป มังกรไป จัดไปครับ เออเอาดิแจ็คเอาดิ มาดินิ่มๆครับผม นิ่มๆครับมาครับผม ออกมาแล้วฮะ เนี่ยครับเนี่ยนี่เขาโอนไว้โอนไว้สำรองครับผมคือแบบว่าเสียจะได้ตามได้นะฮะแต่เขาเล่นจริงๆเขาเล่นกันไม่กี่ไม้เขาก็เลิกแล้วครับผมมาฮะ หวังว่าแม่งมามังกรว่ะจัดจัดไปครับ ลองดิ ดอกนี้ ได้ก็เลิกเลยฮะมาดิแหม่มมาดิมึงต้องคิงอ่ะถึงจะชนะกูจัดไปครับผม โอ้โห นี่ฮะ สองตาครับนี่ไม่ต้องแทงเยอะสองตาเนี่ยบวกละ พันห้าครับผม เนี่ยครับผมบวกมาแล้วฮะพันห้าวันนี้เอาบวกสักสองพันสามพันไปสองพันสามพันไปหวังว่ามังกรว่ะจัดไปครับผม มาดิคิงอ่ะใหญ่สุดว่ะมาว่ะ ใหญ่สุดมาว่ะเอาดิ ก็ไหลว่ะ ก็ไหลว่ะ อุ้ยเนี่ยครับผมบวกมาเท่าตัวแล้วครับผมเนี่ย เนี่ยฮะ บวกมาเท่าตัวแล้วครับผมบังเลิกแล้วฮะ คือลงทุน สองพัน ได้ สองพันห้าร้อย ก็เลิกแล้วครับผมจะมาเท่าตัวแล้วนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้บังลายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม